สวัสดีครับเพื่อนๆนักหมากรุกไทยทุกๆท่านนะครับ วันนี้กลับมาเจอกับผมอีกแล้วนะครับช่างยัน วันนี้ให้ชื่อตอนว่า ตีขุนวังนอกด้วยปีกอินทรีนะครับ ก็เล่นไม้ยงขวากับไม้ยงขวานะครับนะ ถ้าเขาเปิดเป็น ขุนวังนอกนะครับ เราก็นะ ใช้ ปีกอินทรีนะรับนะครับวันนี้ช่างยันมากับสีดำนะครับ ก็เป็นฝ่ายตั้งรับนะครับ คุณประเสริฐนะครับ คุณประเสริฐก็เป็นสีขาวนะครับ เป็นไม้ยงขวา นะเปิดไม้ยงขวามาแล้วนะครับ ช่างยันก็ตั้งทรงนะครับ ไม้ยงขวาเหมือนกันนะครับ แต่นี้ผมเอา เล่นเป็นขุนวังในนะครับ คุณประเสริฐก็เป็นขุนวังนอกนะครับ ผมก็เปิดเป็นปีกอินทรีเข้าไปนะครับเขากินตัดนะครับ แต้มตรงนี้จังหวะตรงนี้นะครับ เพราะว่าผมต้องการ ให้หน้าเบี้ยมัน แตกนะฮะแล้วก็เราจะได้โจมตีเขาได้นะครับ ก็พยายามบุกด้านขวามือนะครับนะฮะ เขาแทงเม็ด แต้มนี้แทงเม็ดนะครับ ก็สวนนะครับ แทงโคนกลับไปนะฮะ โคนก็จะเสียทรงเลยนะครับนะเสียทรงนะฮะ ยังไงดี โอ้เขากินเม็ดก่อนได้นะครับ แต้มนี้นะเราจะกินลุกนะครับ ก็ ถอยเม็ดครับถอยเม็ดกลับมานะครับ เพราะว่า เดี๋ยวก็ใช้เป็น ม้ากลางปีกไปนะครับ นะ ดูสิครับ ก็ถอยเม็ดมาให้เขากินเลย แต้มนี้เขาใช้เรือมากดเบี้ยนะครับ ผมก็ยังไม่ให้กินนะครับ ประคองไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ไอเดียอาจจะมีเรืออีกลำนึงครับ มากดขุนไว้นะครับ ก็ คุณประเสริฐก็เอาเรือมากดตรงกลางนะครับ ผมก็เปิดม้าเป็น ก็เรียกอะไรอะม้ากลางปีกแล้วกัน <laughs> ม้ากลางปีกไปนะครับ ได้เวลานะครับ เรือมากดขุนนะครับ แต้มนี้ ขุนอยู่ไม่ได้นะครับ ขุนต้องวิ่งเลยครับ แต้มตรงนี้ผมกินตัดเข้าไปในก่อนนะฮะมันมีแท่นหมากอยู่ก็พยายามเดี๋ยวหมุนตัวนะ เป็นแท่นโคนแท่นม้านะครับ ก็หมุนขึ้นไป นะครับ ก็พยายามนะครับหาจุดอ่อนของคู่ต่อสู้ให้เจอนะครับ แต้มตรงนี้ก็ ต้อง หมุนตัวนะหมุนหมากก่อนนะครับ นะหาตำแหน่งหา ที่ยืนนะให้เหมาะสมนะครับ เราจะขึ้นไปโจมตีเขายังไงนะครับ ตอนนี้ผมเอาเรือออกมายึดครองเรือไว้ก่อนนะครับเขาก็ ต่อเรือเลยนะครับ ต่อเรือ ผมก็ไม่สนใจนะครับ แต่ถ้าเขากินเรือต้องเอาโคนกินนะครับไม่อย่างนั้นเบี้ยด้านขวามันจะขาดนะครับ โอ้เขาทิ้งเบี้ยด้านขวามือเลยนะครับตำแหน่งนี้ใช้เรือมาก็เข้าล็อกเราเลยนะครับตีลูกคาดไปนะครับโอ้โหตีลูกคาด โอ้คุณประเสริฐนะครับเดินมาผิดจังหวะนะครับ นะ ตีลูกอย่างนี้ก็ เสียนะครับ เสียเรือแล้วครับนะกินเข้าไป ก็เป็นรองแล้วนะครับแต้มตรงนี้นะครับก็ เรือกับม้าแล้วครับไป โคนนะครับโคนขึ้นไปนะครับ ก็พยายามหมุนตัวอีกเหมือนกันนะครับ เราก็ต้องหาแนวทางหาช่องนะครับ ในการเดินขึ้นไปหรือโจมตีเขานะครับ เราจะโจมตีเขาได้อย่างไรนะครับ ไป แต่ตรงนี้ก็ ยังไม่รู้จะ โจมตีเขาอย่างไงดีเหมือนกันนะครับเพื่อนๆนะผมก็เลยต้อง เอาเรือออกมาด้านนี้ นะ เขาเอาเรือมายึดครองแล้วต่อเลย <laughs> เอาต่อเขากินเลยเอากินแล้วก็กิน ที่บ้าน ต่อเรือแล้วนะครับนะ ตอนนี้ก็ เรามีเรือ ข้างเดียวแล้ว โจมตีนะ โอ้โหก็ระเบิดแต้มนี้ก็สวยงามกินเข้าไป เขากินขึ้นมานะฮะ เราก็กินเข้าไป โอ้ลงทุนแล้วครับ แทงม้านะครับ ตีลุกไหมโอ้ตีลุกฮะ ลบ กินเบี้ยไหมไม่กินนะกินเบี้ยก็ได้กินคืนนะ แต่นี้ก็ต่อคืนกลับไป ม้า เขากินแล้วก็กินเข้าไปครับ นี่มาจับโคนนะครับ กินไหมกินโคนอีกไหม โอ้กินโคนเบี้ยเราซ้อนหมดเลย ยังไงดี เขาไม่กินนะครับ ไม่กินเรา ขยายหมากยังไงดีครับเพื่อนๆฮะ กลับมาถอยกลับมากิน ม้าดีกว่า มาไล่ม้านะไม่งั้นก็เราหาจังหวะ จับกินสองนะครับ เอาเขาต่อม้าเลยครับต่อม้าก็กินเข้าไปเลยนะ เบี้ยสูงไม่สำคัญนะครับตอนนี้นะเพราะว่า เราหมากเราขายาวกว่านะครับ เขากินมาแต้มนี้ก็ นะ จับกินคืนเข้าไป กินเบี้ยเข้าไปอีกโอ้โห สวยงาม แต้มนี้มาไปไหนล่ะ ไปไหนก็ ขุน ตีลูกได้ไหมไม่ได้นะครับ ขุนไปที เขาไปกินด้านซ้าย เราก็กินยากๆก่อน จะเอาโคนไปลุยเลยนะเอาให้กินไปถ้าอย่างนั้นเรากินบ้าง <laughs> นะเราจะกินบ้าง แต่นี้เขาก็ เดินเม็ดขึ้นมาก็ ตีลุกนะ ดูจังหวะไปทีนึง ตอนนี้ก็ไม่ให้กินแล้วนะครับ นะฮะ ผมก็ไม่ให้กินแล้ว คู่ต่อสู้จะไปยังไงต่อนะครับ คุณประเสริฐนะฮะ ก็ฝากเพื่อนๆทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมคลิปของช่างยันนะครับอย่าลืมกดแชร์กดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ก็พยายามจะทำคลิปมาให้เพื่อนๆได้ชมกันทุกๆวันเลยนะครับ สงสัยคุณประเสริฐจะนิ่งไปแล้วนะครับนะฮะ ก็ช่วงนี้ก็มีงานแข่งนะครับหมากรุกออนไลน์ใน ซุ้ม ของสวนปณีนะครับ ผมก็ลงไปเล่นกับเขาด้วยนะฮะ ก็จบ6รอบแล้วนะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากชมนะครับที่ช่างยันเล่นไว้นะครับเดี๋ยวผมจะเอาเกม replay ใน ของ POK มาให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับ ก็ยังไงก็ช่วยฝากคอมเมนต์กันมาด้วยนะครับนะฮะ แต่นี้คุณประเสริฐสงสัยจะ หยุดแล้วนะครับ <laughs> จะไม่เล่นแล้วนะครับ นะ ก็รอจนเน็ตหลุดเลยนะครับนะฮะ แต้มนี้ก็คงจะไม่รอกันแล้วนะครับนะฮะ ก็ ไปชมเกม2กันครับเพื่อนๆนะ จับคู่มาเจอกับคุณไลท์นะครับคุณไลท์นะครับ ก็เป็นเกม เพิ่มเติมให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับนะเป็นเกม5นาทีนะครับ ดูแล้วก็ทรงนะฮะไม้ยงขวามาอีกแล้วนะครับผมก็ไม้ยงขวากลับนะ กลับไม่โกงนะครับไม่โกงนะครับ ก็เปิดมาเปิดเม็ดเปิดโคนอะไรแบบนี้นะแล้วก็ตั้งทรงโอ้โหปูสามเบี้ยมาเลยนะ ปูสามเบี้ยตรงกลางมาเลยนะครับ แทงสูงไหมแทงสูงมาอีก แทงสูงมาอีกก็ ขยับขยายนะครับก็แต้มนี้นะก็เคยบอกเพื่อนๆไว้นะครับ ขายเม็ดนะ แต้มนี้ก็กินตัดเข้าไปแล้วก็ขายเม็ดนะ เขารับซื้อก็กินเข้าไปนะครับ หมากรุกตรงนี้มันก็ยังสู้กันได้อยู่นะฮะมันเพียงแต่ว่าเสียเปรียบเรื่อง เม็ดกับเบี้ยนะฮะแต่เรามีหน้าเบี้ยที่สวยงามนะครับ เขาก็มีเม็ดนะครับแต่ว่าณตอนนี้เม็ดยังไม่ได้ใช้นะครับเพราะว่า ใช้ไม่ได้นะครับมันติดตัวเองนะติดพวกกันเอง แต่นี้ก็พยายามหมุนตัวหาตำแหน่งนะครับ นะเขาพยายามซ้อนเรือก็ต่อเรือไปเลยนะครับ แต่นี้ก็ กินแล้วครับ กินไปก่อนเลยนะ เดี๋ยวหาจังหวะหา ที่เดิน หรือแต้มอื่นๆมาเล่นกันต่อไป นะ ก็ใช้ ม้ามาจับโคน ไม่สนครับ ม้าฟันโคนไหม ไม่กินนะ เราก็เดินค่อนข้างจะ ขึ้นไปยากนะครับเพราะว่า มันยังติดกันอยู่ตรงกลางนะฮะมันยังขยายหมากไม่ได้นะครับ แต่นี้ก็แทงสูงไว้นะครับ พื้นที่ในการเล่นมันก็จะน้อยหน่อยนะครับของเขานะฮะ ก็พยายามจะออกไปนะครับ อ้าว เรือมาตำแหน่งนี้ไม่ดีนะครับเพื่อนๆนะเบี้ยขาดแน่นอนนะครับ ผมดูแล้วนะไม่อยากให้เขากินเบี้ยง่ายๆนะครับเดี๋ยวเขามากินเบี้ยแล้วก็ ตรงนี้จะระเบิดเถิดเทิงนะครับ ก็ ผูกไว้ก่อน เขาเสริมโคนเข้ามานะครับนะ แต่นี้เขาเสริมโคนเข้ามาเขาก็อาจจะกิน สองกินสองเรานะครับนะ แต่จังหวะเขาก็ ผมว่าเขาก็ไม่ค่อยดีมากเท่าไหร่นะครับเรือเขามีปัญหาแน่นอนนะฮะ แต่นี้ผม ดูแล้วนะฮะ น่าจะ กินโคนเข้าไปเลยดีกว่านะครับ กินโคนเข้าไปเลยนะครับเขาใช้เบี้ยกินมาเป็นเบี้ยคู่นะฮะสวยงามนะครับแต่ปัญหาคือตอนนี้ เรือเขาอยู่ในวงล้อมของเรานะครับ เขาโดดมาแต้มนี้เพื่อจะต่อนะครับหวังจะเอาเรือออกนะครับแล้วก็กินเข้าไป นะเรือเขาต้องวิ่งออกนะ ถ้าไม่วิ่งออกก็เราก็จะเข้าไปจับกินเรือนะแต้มนี้เขาแทงผูกเราก็ไม่สนใจครับเพื่อนๆฮะ ใช้ม้ามาจับกินเรือเข้าไปนะครับ นะ ก็ถ้ากินเรือได้ก็น่า จะจบเกมนะครับเพื่อนๆนะ เรือไปไหนไม่ได้ครับนะ คุณไลท์นะครับคุณไลท์นะฮะ สงสัยคุณไลท์จะหยุดไปอีกแล้วนะฮะ เริ่มหยุดอีกแล้วนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนะครับ อย่าลืมนะครับนะฮะ กดแชร์กดไลค์นะครับหรือกดติดตามให้ช่างยันด้วยนะครับช่างยันก็จะพยายามทำคลิปมาให้เพื่อนๆได้รับชม ทุกๆวันนะครับ จะได้มีคลิปดูนะครับอันไหนดีอันไหนแต้มดีอันไหนไม่ดีก็ ก็ไม่ต้องเอาไปใช้นะครับนะ แล้วการพากย์นะครับก็ขอให้เพื่อนๆรับฟังแบบสนุกสนานนะครับไม่อย่าไปซีเรียสนะฮะเราก็ไม่ดราม่ากันนะครับ วันนี้คุณไลค์ก็คงจะยอมนะฮะผมดูแล้วนะครับ เพื่อนๆจะได้ไม่เสียเวลาในการรับชมนะครับ วันนี้ช่างยันนะครับก็ คงต้อง ขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ วันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย